เดี๋ยวเขาจะจำไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะจำนาไม่ได้ แต่ยืนยันตัวตนเนาะ <laughs> หนาว ลม อันนี้ลมอย่างแรงจ้ะ เดี๋ยวนางก็เดี๋ยวนางก็เป็น ดอกนางสีชมพูนะจ๊ะคอยคอยรอติดตามชมเด้อ หนาวนั่งนานไม่ได้ดอกจ้ะ หนาวหนาวหนาว